สวัสดีครับ Thai Angler หลิวกับลุงนะครับวันนี้ มาที่โซนหลังของ บ่อตกปลาทับทิมสยาม ก็เป็นพื้นที่ใกล้บ้านนะ ก็ มาตกปลาซึ่งตรงบ่อเนี้ย มันก็รวมปลาหลายๆอย่างเอาไว้ อนุญาตให้ตกนะครับ แต่ คือที่เนี่ยมันเป็นบ่อ ตกปลาเอาไปกิน ปลาที่ตกได้ก็อย่าไปขังนะถ้าจะตกปล่อยแบบผมเนี่ยอย่าขัง นะครับเพราะถ้าขังแล้วเนี่ยปลาจะมีความเสียหาย แต่ถ้าตกกินเนี่ยมาตกบ่อด้านในเนี่ยก็ได้ตัวนะครับก็มีตัว นะ วันนี้ก็ขยับเข้ามาเพื่อที่จะได้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากบ่อด้านหน้าก็มาเป็นบ่อด้านใน จะดีจะร้ายก็มาดูกันครับ ปลาคละไซส์นะบ่อเนี่ยมี ปลานิลทั้งใหญ่ทั้งเล็กนะครับ ปืนจะลั่น คละไซส์ด้วยปลาหลากหลายสายพันธุ์ด้วย นะมีทั้งปลานิลปลายี่สกเทศ ปลาส้ง แม้แต่ปลาสวายก็มี นะ แต่ว่าสวายมันไม่เยอะก็เลยไม่ได้ใส่ สาย safety นะ ไม่เหมือนทางบ่อใหญ่นั้นเขาสวายเป็นหลัก โอกาสที่สวายมันลงมามั่วเหยื่อง่าย นะครับ จะได้ตวัดไหมเนี่ยกินแบบเนี้ย ก็ตวัดทิ้งตวัดขว้างกับน้ำเปล่าครับอาการอย่างนี้ ดูอีกสักพักถ้าไม่มีการขยับก็เหยื่อหมด เหยื่อยังอยู่ติดตัวเบ็ดอยู่หน่อย จะได้ตวัดไหมเนี่ยกินแบบนี้ เนี่ยแบบนี้ยังขอบปากเลยนะเนี่ย ให้อมเล่นซะจนเชื่องเงี้ยยังขอบปากเลย เอาให้ดิ้นไปดิ้นไป ดิ้นไปดิ้นไป ปลาหลุดแล้วนะเนี่ย แต่ว่า ตัวเบ็ดนั้นไปติดกระถุงอีก ลงได้ ปล่อยเลยดีกว่า เกี่ยวฝุ่นมีชิ้นเกี่ยว แล้วก็เวลาตกแบบ balance แตะเนี่ย ข้อดีก็คือ เหยื่อฝุ่นมันกองใช่ไหมมันลงไปกองมันแตกตัว ชิ้นเกี่ยวก็ยังอยู่บนหน้ากอง นะครับ ที่ขยับกล้องมาหน่อยแล้วกล้องกลับที่เก่าจึ๊ก วันนี้ลืมเอาผ้าเช็ดมือมา เนี่ยพาเดินเนี่ยพาเดิน เอาเลยดีไหมเอาเลยดีไหม <laughs> บางทีก็ต้องดูให้มั่นใจก่อนว่า อมเข้าไปแล้ว วันนี้กินอม กินเชื่องมาก อย่างที่เห็นนี่แหละเหยื่อก็ธรรมดา ขนมปัง ตั้งตกก็ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรเป็นของวิเศษ เหลืออย่างเดียว จังหวะตวัดให้มั่นใจ แล้วก็ถ้าปลามันเข้าแล้วก็ รอไม่นานเดี๋ยวมันก็กิน สภาพทุ่นเนี่ยมันฟ้องอาการว่า มันบ่อนี่มันยัง slope ลงไปข้างหน้า ทอยลึกไปก็ ทุ่นหางทุ่นก็จมเยอะ ทอยใกล้หางทุ่นก็โผล่เยอะ เล่นแล้ว ลองตวัดดู <laughs> ตวัดได้ตั้งนานแล้วแหละ รอจังหวะจึก มันไม่จึกอ่ะ <coughs> มันกินไหลอย่างเดียวเลยวันนี้ <coughs> กินอมเหยื่อแล้วก็ ไม่เคลื่อนที่ไม่จึก ไอ้วันที่ปลามันกินดีๆอย่างเงี้ยเหยื่อก็ไม่ต้องจับใหญ่มาก พอปลามันเข้าแล้วอ่ะมัน เราตกขอเดียวอ่ะไม่ใช่ตกแบบ มีเหยื่ออ่อย เนี่ยสังเกตนะกล้องตัวนี้มันล็อกเอาไว้ เหยื่อมันลงที่เก่าเนี่ยก็ไม่ต้องขยับกล้อง แต่ว่านี่คือสายมันทอดไปข้างหน้า สายมันก็เอ็นไปข้างหน้า ก็ระยะทุ่นมันก็จะ ตกลงไปเห็นไหมปลามันยังอยู่เนี่ยลองดู <laughs> ลองดู พาไหลไป กินไหลครับวันนี้ ติดดีด้วย ไซส์ไม่เท่าไหร่ไม่ถึงกระโบก 8-9 ขีดน่าจะมีอยู่ ไม่จับปลาได้ไหม <laughs> จับแล้ววันนี้มันลืมเอาผ้าเช็ดมือมามัน ทรมาน ไม่จับปลาแล้วนะเดี๋ยว ได้แล้วก็ช้อนแล้วก็ปล่อย เพราะว่าจับแล้วก็มือแฉะ แฉะแล้วมันก็เลอะเทอะ เห็นชิ้นขนมปังมันลอยขึ้นมาไหม ทุ่นขยับชิ้นขนมปังลอยเนี่ยแสดงว่า สันนิษฐานว่าปลาตัวหนึ่งเนี่ยมันเฝ้าเหยื่ออยู่ มันไม่ใช่ปลาลุม นั้นไอ้เหยื่อที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีปลาตัวอื่นกิน เพราะว่าไอ้ปลาตัวที่เฝ้าเหยื่ออยู่เนี่ย มันจองเม็ดใหญ่ ก็รอครับ มันก็ไม่ได้นานอะไร กินจนเชื่องก็อมเข้าไปในปาก นะว่าจะไม่ฉับ ปลามีเขี้ยว สะบัดไปเนี่ยปลามันมีเขี้ยวขาดเลย โอเคเบ็ดหลุดมาแล้ว เบ็ดหลุดมา ปล่อยปลาแล้วก่อน เปลี่ยนตัวเบ็ดครับ ตั้งกันใหม่